ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายของแถวที่เจ็ดนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ของแถวที่เจ็ด ที่เราควักธรรมดาไปสามหลัก แล้วก็ตรงนี้เป็นดอกยังไม่สุดท้ายนะคะ เราก็โซ่สามโซ่ห้านะคะ มาทั้งหมดสามช่อง แบบนี้ นี่นะคะ เราโซ่ห้ามาทั้งหมดสามช่อง หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ตอนจะจบนะคะ แล้วทีนี้ ตรงนี้ก็คือช่องสุดท้ายที่เราจะจบ พอเราโซ่ห้ามา หนึ่ง สอง สาม สามช่องเสร็จ เราก็ต้องทำฐานดอกแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะทำช่องนี้เลยค่ะ เป็น เป็นช่องที่จบด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่องที่ทำดอกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ พอเราโซ่ห้ามาสามช่อง หนึ่ง สอง สาม เราก็จะพอหนึ่งคอที่ช่องนี้ที่เป็นช่องสุดท้ายด้วย พอหนึ่งคอเจ็ดหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ เจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักเสร็จเราควักธรรมดาที่ บนหลักที่สามนะคะ อันนี้คือหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สามนะคะ เราควักธรรมดาบนหลักที่สาม ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่เจ็ดเรียบร้อยได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่แปดเลยนะคะ ต่อไปเราจะเป็นแถวที่แปดเลยนะคะ เริ่มต้นแถวที่แปดนะคะ ด้วยพอหนึ่งคอค่ะที่ช่องนี้ สาม <laughs> ไม่ใช่ เริ่มต้นแถวที่แปดนะคะ ด้วยควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ทั้งหมดสามหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สามค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราอยู่แถวที่แปดนะคะ พอเราโซ่ห้านะคะ ทั้งหมดสองช่อง หนึ่ง สอง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ ช่องแรกคือก่อนหลักที่หนึ่งนะคะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องที่สอง ระหว่างหลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ช่องที่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องที่สี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปหนึ่งหลัก โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง เราจะขั้นด้วยโซ่หนึ่งทั้งหมดนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องสุดท้ายของดอกนะคะ ก็คือช่องนี้ ช่องหลังจากหลักสุดท้ายนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้เลย สำหรับแถวที่แปดนะคะ แถวที่เจ็ดเนี่ย เราเริ่มต้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ พอแถวที่แปดปุ๊บเราจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปดหลักนะคะ จะเพิ่มขึ้นหนึ่งหลักนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็โซ่ห้าขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่ห้าแบบนี้นะคะ สองช่อง โซ่ห้าควักธรรมดาแบบนี้ สองช่องค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอที่หลักที่หนึ่ง หลักนี้หลักแรก ช่องแรกนะคะ หนึ่งหลัก โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป เราจะทำแบบนี้นะคะ เราจะพอหนึ่งคอทุกช่องไปเลยนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ แล้วก็สุดท้าย เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นด้วยขั้นด้วยโซ่ห้าสองช่องแบบนี้ แล้วก็ พอหนึ่งคอทุกช่องไปนะคะ ให้ได้แปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลักทุกดอกเลยนะคะ เราจะถักวนไปแบบนี้จนครบรอบแถวเลยนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ ดอกสุดท้ายตรงนี้ เดี๋ยวเราวนไปแบบนี้นะคะ ไปจนครบรอบแถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่เจ็ดแล้วก็ต่อแถวที่แปดกันอีก วนไปจนครบรอบแถวที่แปดนะคะ อันนี้แถวที่แปด วนไปจนครบรอบแถวที่แปดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบของแถวที่แปดนะคะ แล้วก็ต่อแถวที่เก้ากันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้แถวที่แปดก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่แปดนะคะ แถวที่แปดนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่แปดตรงนี้ ช่วงสุดท้ายก็คือดอกสุดท้ายเหมือนกันนะคะ พอเราโซ่ห้ามาสองช่องแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาถึงดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ เราจะถักให้ได้แปดหลักเหมือนดอกนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องแรกค่ะ ช่องนี้ หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องที่สอง หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องที่สาม หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องที่สี่ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องที่ห้า หนึ่งหลัก โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องที่หก หนึ่งหลัก โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องที่เจ็ด หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องสุดท้าย ช่องที่แปดช่องนี้นะคะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่ง ควักธรรมดาที่หลักที่สาม ที่เราควักธรรมดาไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หลักนี้ก็คือ หลักนี้คือหลักสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นโซ่นะคะ ตอนเราเริ่มต้น คือหลักที่สาม ควักธรรมดามาค่ะ ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่แปดได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่แปดได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป หนึ่ง สอง สามหลักค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่หลักแรกหลักนี้ หนึ่งหลัก โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง ได้แบบนี้ พอหนึ่งคอค่ะที่หลักถัดไปหลักที่สอง ช่องถัดไปนะคะช่องที่สอง ตรงนี้นะคะ หนึ่งหลัก โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ต่อไปค่ะพอหนึ่งพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องที่สาม หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาค่ะที่ช่องมันเองที่ตัวมันเองนะคะ เราจะทำแบบนี้จนครบทุกช่องเลยนะคะ ช่องที่สี่นะคะ แบบนี้ต่อไปค่ะพอหนึ่งคอที่ช่องที่ห้าช่องถัดไป โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะตรงนี้ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไป โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องสุดท้ายช่องนี้ไม่ใช่ช่องสุดท้าย ช่องก่อนสุดท้ายนะคะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง ต่อไปค่ะพอหนึ่งคอที่ช่องสุดท้าย โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป ค่ะแถวที่เก้านะคะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหลักค่ะ แถวที่แปดได้แปดหลักนะคะแถวที่เก้าได้เก้าหลักนะคะ ต่อไปค่ะโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็เริ่มดอกถัดไปได้เลยนะคะเราก็จะพอหนึ่งคอนะคะทุกช่องไปเลยนะคะแล้วก็โซ่สามควักธรรมดาที่ตัวมันเองแบบนี้นะคะวนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะจนมาถึงดอกนี้นะคะดอกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตอนมา แล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบนะคะของแถวสุดท้ายของ ของหลักสุดท้ายของเอ่อแถวที่เก้านะคะแล้วก็ต่อแถวที่สิบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ โซ่ห้าขั้นด้วยโซ่ห้าแล้วก็พอหนึ่งคอ หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สามควักธรรมดาที่ตัวมันเองเป็นติ่งแบบนี้ทุกช่องไปเลย วนไปจนครบรอบแถวนะคะ วนไปจนครบรอบแถวจนมาถึงดอกนี้ดอกสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนจบกันอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราถักได้มาถึง ช่วงสุดท้ายนะคะของแถวที่เก้านะคะ ช่วงสุดท้ายของแถวที่เก้านะคะ ก็คือดอกสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ดอกก่อนสุดท้าย แล้วก็โซ่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดมาแค่ช่องเดียวนะคะ โซ่ห้าแค่ช่องเดียว เสร็จแล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะ โซ่สามควักธรรมดาที่ตัวมันเองทุกช่องเลยนะคะ จนครบช่องแล้วนะคะ จนครบทุกช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหลักนะคะ ครบทุกช่องเก้า เก้าหลักแล้วนะคะ เราก็จะจบด้วยควักธรรมดาที่ หลักที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม บนหลักที่สามหลักนี้นะคะ ควักธรรมดาเลยนะคะ ได้แบบนี้ จบแถวที่เก้าได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบ ต่อไปเป็นแถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปทั้งหมดสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ สามหลักนะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ จากด้านหลังนะคะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ข้ามหลักที่สองกับหลักที่สามไป ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่สี่ค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ข้ามหลักที่ห้าไปค่ะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่หก โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ข้ามหลักที่เจ็ดกับหลักที่แปดไปนะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่เก้าค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่สิบนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็ดอกถัดไปเลยนะคะ โซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่หนึ่ง ของดอกถัดไป ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ข้าม หลักที่สองกับหลักที่สามไปไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่สี่ค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ข้ามหลักที่ห้าไปค่ะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่หกค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ข้ามหลักที่เจ็ดกับหลักที่แปดไปนะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่เก้าค่ะ ได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป ค่ะ เสร็จแล้วก็ดอกถัดไปเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้ ก็คือโซ่ห้า โซ่ห้านะคะ โซ่ห้า ตรงนี้เราโซ่ห้าที่ระหว่าง ระหว่างดอกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จากตรงนี้เราก็จะมาโซ่ห้าคล้องจากด้านหลังหลักที่หนึ่ง แล้วก็โซ่ห้าคล้องจากด้านหลังเราจะข้ามไปสองหลักคือหลักที่สาม หลักที่สองหลักที่สาม ไปคล้องด้านหลังนะคะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่สี่ค่ะ แล้วก็โซ่ห้านะคะ ข้ามหลักที่ห้าไป ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่หก แล้วก็โซ่ห้าข้ามหลักที่เจ็ดกับหลักที่แปดไป ไปควักธรรมดาคล้อง คล้องจากด้านหลังหลักที่เก้านะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบรอบแถวนะคะ แถวที่ แถวที่เก้า แถวที่สิบนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบแถวที่สิบ โซ่ห้าควักธรรมดาตาม หลักของกลีบดอกนะคะ ทุกดอกไปเลยนะคะ ไปจนครบแถวจนมาถึงดอกนี้ดอกสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะ ของแถวที่สิบ แล้วก็ต่อแถวที่สิบเอ็ดกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่สิบนะคะ ตรงนี้นะคะ พอมาถึงสุดท้ายเป็นแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายก็คือหลักสุดท้ายของดอกสุดท้ายนะคะ ตรงนี้พอเราโซ่ห้าที่หลักสุดท้ายตรงนี้หลักที่เก้าของดอกสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวที่สิบนะคะ ด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ หลักที่สามนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นควักธรรมดาไว้ตอนเริ่มต้น หนึ่ง สอง สาม หลัก เราควักธรรมดาที่หลักที่สามก่อนที่จะขึ้นหลักโซ่ตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่สิบนะคะ เชื่อมต่อแถวที่สิบเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบเอ็ดนะคะ แถวที่สิบเอ็ดเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ สามหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สามค่ะ แล้วโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป แถวที่สิบเอ็ดนะคะ เราจะโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป จนครบแถวเลยนะคะ จนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้าย เราจะโซ่ห้าแบบนี้ โซ่ห้า แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป วนไปเลยนะคะ จนมาถึงช่องสุดท้ายช่องนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะ ของแถวที่สิบเอ็ด แล้วก็แล้วก็ต่อแถวที่สิบสองกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ โซ่ห้า แถวที่สิบเอ็ดนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป จนครบแถวจนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สิบเอ็ด แล้วก็ต่อแถวที่สิบสองกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ